เหรียญคุ้มเกล้า ร.9 เนื้อเงินพิมพ์เล็ก เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ มาเทียบกับพิมพ์ใหญ่ให้เห็นค่ะ เหรียญนี้นะคะ พิมพ์เล็กเนื้อเงินผลิตน้อยหายากค่ะ ส่วนเหรียญใหญ่ข้างๆนี้จะเป็นเนื้อนวะนะคะ ปี 2522 ค่ะ เหรียญคุ้มเกล้าเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ จัดสร้างและผ่านการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ มีข้อความว่า โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ครบ 30 ปี ขอบด้านล่างเหรียญนะคะ จะมีข้อความว่า พ.ศ. 2522 มีพระปรมาภิไธยย่อ ภปร.ค่ะ